สวัสดีครับคลิปนี้พบกับภัยพิบัติที่อันตรายที่สุดของมนุษย์เท่าที่มนุษย์ได้รู้จักภัยพิบัติเหล่านี้มีความอันตรายในระดับที่อาจจะทำให้มนุษย์เนี่ย สูญพันธุ์ได้เลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มาจากนอกโลกที่มนุษย์รู้จักครับหรือที่รู้จักกันในนามของทวีปมืดนั่นเอง ในโลกของ Hunter นั้นทวีปมืดยังคงเป็นปริศนา และมีสิ่งมีชีวิตที่เกินกว่าจินตนาการอยู่ยั่วเยี้ยเต็มไปหมด แต่คลิปนี้มีสิ่งมีชีวิต 5 ชนิด ที่มนุษย์ได้รู้จัก จากการไปเยือนทวีปมืด ทั้ง 5 ชนิดเนี่ยมีความอันตรายแบบไหนและพวก Hunter จะมีการประเมินความอันตรายของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ยังไง คลิปนี้ไปทำความรู้จักกับ 5 มหาหายนะและการประเมิน 5 มหาหายนะเกิดจากการที่มนุษย์เดินทางไปสำรวจยังโลกใหม่ที่พวกเขาไม่เคยรู้จักหรือที่เราเรียกโลกใหม่นั้นว่าทวีปมืดแม้การสำรวจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าในทวีปมืด มีสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดและก็อันตรายอย่างมากอยู่เต็มไปหมดแม้แต่ Hunter ที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดในโลกอย่างประธานเนเทโลยังเคยไปเหยียบทวีปมืดแค่2ครั้งในชีวิต การที่ประธานเนเทโลไปเหยียบทวีปมืดถึง2ครั้งแล้วมีชีวิตรอดกลับมาได้ทำให้เราไม่สงสัยในความเก่งกาจของเขาเลยครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เคยไปทวีปมืดจะเก่งในระดับของประธานเนเทโล ในอดีตนั้นเหล่าชาติมหาอำนาจของโลกในยุคปัจจุบันที่รวมตัวกันแล้วเรียกว่ากลุ่มประเทศ V5 ได้หลบเลี่ยงสมาคม Hunter แอบจะตั้งกลุ่มสำรวจกันอย่างลับๆเพื่อการเดินทางไปสำรวจทวีปมืดในแต่ละครั้งของการสำรวจนั้นไม่เคยประสบความสำเร็จกลับมาเลยพวกเขาพ่ายแพ้ต่อทวีปมืดทุกครั้งแต่ว่าทุกครั้งที่ออกไป จะมีสิ่งที่ติดกลับมาจากทวีปมืดด้วยทุกครั้ง ทีมสำรวจได้กลับมาพร้อมกับหายนะระดับที่สามารถล้างเผ่าพันธุ์มนุษยชาติได้เสมอสิ่งนั้นก็คือ5มหาหายนะซึ่งประกอบไปด้วย Brion ไอ Hellbell papu และ Zobae ทุกครั้งที่มีการไปสำรวจทวีปมืดและมีการนำหายนะกลับมาด้วยนั้นทำให้ในแต่ละครั้งมีผู้เคราะห์ร้ายเป็นจำนวนมากที่ต้องสูญเสียประธานเนเทโลเลยยื่นคำขาดว่าถ้าหากเขายังมีชีวิตอยู่ จะไม่อนุญาตให้มีการไปสำรวจทวีปมืดอีกเด็ดขาด แต่ว่าเมื่อประธานได้ตายลงจึงทำให้ Brion ลูกชายของเนเทโล เริ่มที่จะเป็นหัวหอกในการนำทีมสำรวจทวีปมืดใหม่อีกครั้ง และเนเทโลก็รู้ว่าถ้าหากเขาตายเมื่อไหร่เนี่ย ลูกชายที่มีความเป็น Hunter และก็มีความดึงดันมากกว่าเขา จะต้องเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนทำให้เนเทโลอัดวิดีโอมอบภารกิจให้กับสมาคม Hunter ในการสำรวจทวีปมืดให้สำเร็จก่อน Brion ให้ได้ เท่าที่มีการเปิดเผยข้อมูลกันอย่างเป็นทางการนั้น ในอดีตมนุษยชาติได้มีการท้าทายเดินทางไปทวีปมืดถึง149 ครั้ง แต่มีผู้รอดตายกลับมาได้เพียง 5 ครั้งเท่านั้น และมีจำนวนผู้รอดชีวิตทั้งหมด 28 คน ผู้รอดตายทั้ง 28 คน มีร่างกายระดับนักกีฬาที่แข็งแรงมาก บวกกับมีโชคหนุนหลัง แต่คนที่รอดกลับมาได้นั้น มีเพียง 3 คนที่สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ หรือก็คือผู้ที่เดินทางไปทวีปมืดทั้งหมด 7,500 คนโดยประมาณ มีคนที่รอดกลับมาได้โดยมีสภาพปกติ จะมีอัตราอยู่ที่ 0.04% เท่านั้น นี่คืออัตราที่คนที่เดินทางไปนั้น ถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดีแล้ว ก็คือคนที่ไปนั้นเป็นเหล่าทหารและก็ Hunter ครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลที่สามารถเปิดเผยได้อย่างเป็นทางการเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะเรียกว่าแทบไม่น่ามีโอกาสจะมีอัตราการรอดชีวิตเลย ส่วนพวกประธานเนเทโลเดินทางไปยังทวีปมืด พร้อมกับพรรคพวกอย่างซิกโซดิกและลินเนออเดิฟนั้น เป็นการแอบเดินทางไป โดยไม่มีการบันทึกเอาไว้อย่างเป็นทางการ แม้ทวีปมืดจะมีความอันตรายมหาศาลอยู่ แต่ทำไมมนุษย์ยังไม่ลดละการเดินทางไปสำรวจมัน นั่นเป็นเพราะทรัพยากรที่อยู่ในทวีปมืดนั่นเอง ในนั้นมันมีทรัพยากรที่มหาศาลมาก ทั้งแร่ที่ให้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างมหาศาล ยาที่รักษาได้สารพัดโรค ยาอายุวัฒนะทำให้มีอายุยืนยาว หรือพืชแปรธาตุเมทัลเลียน ทรัพยากรที่เหมือนกับสมบัติวิเศษนี้เอง เป็นเหตุผลที่เพียงพอที่ทำให้มนุษยชาตินั้น กล้าที่จะไปท้าทายความโหดร้ายของทวีปมืด เพื่อที่จะไปเอามันกลับมา 5 มหาหายนะที่มนุษย์ได้รู้จักนั้นมีด้วยกัน 5 ตัว ตัวแรกก็คือ papu papu มีฉายาว่าเดรัจฉานเลี้ยงมนุษย์ มันเป็นสัตว์ร้ายสุดลึกลับที่กินมนุษย์เป็นอาหาร และก็เลี้ยงมนุษย์เอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยง จากรูปนี้เนี่ย papu ก็คือดวงตาที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง ซึ่งด้านหน้าภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือมนุษย์ที่ถูก papu ควบคุมไว้นั่นเองทำให้เรายังไม่รู้จักลักษณะที่แน่ชัดของมันนะว่า มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มันมีหนวดหรือสายอะไรบางอย่าง ที่มาเชื่อมต่อกับกะโหลกของมนุษย์ที่เป็นเหยื่อของมัน โดยเหยื่อนั้นจะมีตัวที่หดลง โดยมีการบรรยายไว้ว่านี่คือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ระหว่างชีวิตและก็ความสุข ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเหยื่อที่โดนควบคุมอยู่นั้น จะโดนสูบพลังชีวิตไปเรื่อยๆ จนร่างกายเนี่ยหดเล็กลง แต่ในขณะเดียวกันเหยื่อเหล่านี้ก็ได้รับความสุขมาทดแทน ถ้าจะให้เปรียบเนี่ยก็อาจจะคล้ายกับเรื่อง The Matrix ที่มนุษย์ใช้พลังงานของตัวเองให้กับเครื่องจักร แต่ก็ได้รับชีวิตใหม่ในโลกแห่ง Matrix ซึ่งหลายคนก็มีความสุขอยู่ในนั้น หน่วยงานที่ได้ไปพบกับ papu ก็คือหน่วยสำรวจจากสหพันธรัฐเวเกโรเซสหพันธรัฐเวเกโรเซเนี่ยส่งหน่วยสำรวจไปยังทวีปมืดถึง 1,000 คนครับ พวกเขาออกเดินทางจากทะเลสาบเมบิอุสหรือว่าโลกที่เรารู้จักเนี่ยไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าไปยังทวีปมืด จนได้ไปพบกับแร่หายากที่มีชื่อว่า หินพลังอนันต์ เพียงแค่เม็ดเล็กๆ เท่าลูกแก้วเม็ดเดียว เมื่อจุ่มไปในน้ำหินนี้ก็จะให้กำเนิดกำลังไฟฟ้าได้ถึงวันละ 200,000 กิโลวัตต์ เรียกว่านี่คือแหล่งพลังงานที่มหาศาลมากครับ แต่ว่าโชคร้ายเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมี papu อยู่ จากหน่วยสำรวจ 1,000 คน มีเหลือรอดกลับมาได้เพียงแค่ 7 คนเท่านั้น ซึ่งเหยื่อบางส่วนก็ถูกเก็บไว้ที่ชั้นใต้ดินของสำนักงานอนุญาตสากล Brion อาวุธพฤกษาที่มีลักษณะที่หัวเนี่ยเป็นลูกกลมๆ มีลำตัวเป็นร่างกายของมนุษย์ ไม่ทราบพื้นเพ มันจะคอยปกป้องโบราณสถานปริศนา ประเทศที่ไปพบ Brion ก็คือ สหรัฐซาเฮลตา สหรัฐซาเฮลตาเนี่ยก็คือประเทศที่เมืองยอร์กชินอยู่นั่นเองครับหน่วยสำรวจของสหรัฐซาเฮลตาเดินทางขึ้นไปทางเหนือ ที่มีต้นไม้แห่งโลกอยู่ จากนั้นก็เดินทางต่อไปอีกราวๆ 400 กิโลเมตร ก็จะพบกับวงกตโบราณ ในโบราณสถานนั้นมีสมุนไพรที่สามารถรักษาโรคได้สารพัดชนิดอยู่ แต่ในทวีปมืดมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับ เพราะว่าในนั้นเนี่ยมีอาวุธพฤกษาอย่าง Brion อยู่ แม้ว่าความสามารถของ Brion ยังไม่มีการเปิดเผยครับว่าเป็นยังไงหรือว่าทำอะไรได้ แต่ว่าหน่วยพิเศษของสหรัฐซาเฮลตาเหลือรอดกลับมาได้แค่ 2 คนเท่านั้น งูสองหาง Hellbell งูร้ายที่มีสองหาง แต่ว่าส่วนหางมันเนี่ยดูเป็นหนามแหลมคม ส่วนลำคอของมันมีก้อนสีดำคล้ายเป็นกระดิ่งตามชื่อครับ แล้วก็บริเวณลำคอไปจนถึงก้อนสีดำเนี่ย ดูเหมือนมันจะบิดเป็นเกลียวได้ ส่วนประเทศที่ไปพบกับ Hellbell ก็คือสหภาพโอจิมา ซึ่งตั้งอยู่บนทวีปไอเจียน เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ข้างๆกับอาณาจักรคาคินเลยครับ สหภาพโอจิมาส่งคณะสำรวจมุ่งไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของทะเลสาบเมบิอุส โดยเป้าหมายของสหภาพโอจิมาก็คือ อาหารอายุวัฒนะข้าวไนโตร ซึ่งนี่เป็นธัญพืชที่ช่วยให้อายุยืนยาวได้ แต่ว่าคณะสำรวจยังเดินทางไม่ถึงลุ่มน้ำที่ข้าวไนโตรเนี่ยงอกอยู่ด้วยซ้ำไป กลับไปเจอกับ Hellbell ซะก่อน และ 99% ของคณะสำรวจ ตกเป็นเหยื่อของ Hellbell ทำให้มีผู้ที่รอดชีวิตกลับมาได้แค่ 11 คนเท่านั้น ถ้าดูจากจำนวนเนี่ยก็คาดว่าสหภาพโอจิมาน่าจะส่งคนไปราวๆ1,000 กว่าคน พอๆกับสหพันธรัฐเวเกโรเซ ไอกาฝากแห่งตัณหา สิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างเป็นกลุ่มก้อน มีแขน มีขา มีลูกตา แต่ว่าไอเนี่ยมีสถานะเป็นก๊าซ สาธารณรัฐมินโบได้ทำการร้องขอกำลังจากสมาคม Hunter เพื่อไปช่วยในภารกิจการค้นหาซันเกนซุย หรือว่าสามน้ำดิบ ที่เป็นบ่อเกิดของของเหลวทั้งปวง แต่ว่าคณะสำรวจของสาธารณรัฐมินโบและก็สมาคม Hunter นั้น กลับไม่ได้อะไรติดมือกลับมาเลย เพราะว่าคณะสำรวจดันไปเจอกับไอเข้าซะก่อน ผู้ที่เหลือรอดกลับมามีเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น และผู้ที่รอดชีวิตมาได้นั้น พากันเสียสติไปทั้งหมด ซึ่งในโลกมนุษย์ยุคปัจจุบันนั้น ไอมีชีวิตอยู่ในบ้านของตระกูลโซดิก1ตัว เป็นกาฝากที่แฝงในร่างของอารุกะ ซึ่งไอตัวนี้ก็มีชื่อว่านานิกะ แต่ยังคงไม่มีการเปิดเผยครับว่าไอนานิกะนั้น เป็นตัวที่มาจากคณะสำรวจของสาธารณรัฐมินโบ กับสมาคม Hunter เป็นคนนำกลับมาหรือเปล่า หรือว่าซิกโซดิกที่เคยไปทวีปมืด ร่วมกับเนเทโลมาก่อนเนี่ย เป็นคนนำกลับมา หรือว่าอาจจะเป็นเหตุผลอื่นๆ เพราะว่ามันยังไม่มีการเปิดเผยว่า นานิกะเนี่ยมาได้ยังไง แต่ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่า เธอเนี่ยมาจากทวีปมืดแน่ๆ แล้วพลังของเธอก็อยู่ในระดับที่สามารถล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้แน่นอนครับ มหาหายนะอย่างสุดท้ายก็คือ Zobae โรคอมตะ ความสิ้นหวังอันไร้ก้นบึ้ง ที่คอยเป่าหูเรื่องความหวัง Zobae ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแบบหายนะตัวอื่นครับ แต่มันคือโรคอมตะที่ทำให้คนเนี่ยไม่สามารถตายได้ มันจะทำให้คนไม่กินไม่ดื่มเยี่ยงมนุษย์ แต่จะกัดกินเนื้อและก็ดื่มเลือดของตัวเอง เป็นการพึ่งพาตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นร่างกายก็จะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาทดแทนอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครรู้ว่าโรคนี้เนี่ยติดได้ยังไงครับ แม้แต่คณะสำรวจเองก็ตาม โดยคณะสำรวจก็คือ ราชอาณาจักรคุคานยู ที่เป็นประเทศที่ใช้ในการสอบ Hunter ของพวกกอนั่นเองครับ การเดินทางไปสำรวจทวีปมืดครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ 50 ปีก่อน ราชอาณาจักรคุคานยู ได้นำ Brion เนเทโลลูกของประธานเนเทโลร่วมคณะไปด้วย เพื่อไปเก็บพืชแปรธาตุที่มีชื่อว่าเมทัลเลียน คณะสำรวจเดินทางไปเก็บเมทัลเลียนมาจนได้ครับ แต่ว่าคณะสำรวจเนี่ย ดันหลุดเส้นทางไปเจอกับโรคสุดซวยที่ชื่อว่า Zobae ทำให้มีผู้เคราะห์ร้ายติดโรคที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก ก็เลยทำให้มีผู้รอดชีวิตกลับมาได้แค่ 6 คนเท่านั้น รวม Brion ด้วยนั่นเองครับ ผู้รอดชีวิตทั้งหมดมี 1 คนที่ติดเชื้อโรค Zobae กลับมาด้วย และเขาก็ถูกขังไว้ใต้สำนักงานอนุญาตสากล และก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยตัวเองมาตลอด 50 ปี โรค Zobae เนี่ยแม้จะไม่มีการเปิดเผยอะไรมากครับ แต่ก็วิเคราะห์ได้ว่ามันน่าจะคล้ายๆกับการทำงานของธนูสแตน ที่คนติดเชื้อเนี่ยมีโอกาสตายสูง แต่ถ้าใครรอดมาได้เนี่ยก็จะได้รับความสามารถพิเศษ แต่ในรายของ Zobae เนี่ย มันเหมือนคำสาปซะมากกว่า เพราะว่ามันจะทำให้คนคนนั้นไม่สามารถตายได้ และต้องอยู่โดยกินร่างกายของตัวเองไปตลอดชีวิต โดยที่ไม่มีทางรักษา ส่วนเมทัลเลียนที่คณะสำรวจไปเก็บมาเนี่ยก็เหี่ยวเฉาไปซะก่อนที่จะกลับมาถึงประเทศ นี่คือ 5 มหาหายนะที่แต่ละอย่างแต่ละตัวเนี่ย สามารถทำให้มนุษย์สูญสิ้นเผ่าพันธุ์พินาศได้ทุกตัวครับ แต่ละอย่างนั้นก็จะมีการประเมินอยู่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความอันตรายระดับไหน ถ้าหากว่าอันตรายมากเนี่ย ก็จะมีการประเมินที่ระดับ A ก็คือระดับสูงสุด ไปจนถึงระดับต่ำสุดก็คือระดับ E โดยจะจำแนกความอันตรายไว้เป็นหัวข้อต่างๆ ตามนี้ครับ ความดุร้ายที่มีต่อมนุษย์ จำนวน ความสามารถ และก็ความเร็วในการแพร่พันธุ์ พลังทำลาย ผลรวม หรือก็คือบทสรุปที่จะตอบสนองกับความเสี่ยงนี้ยังไงนั่นเอง เรามาเริ่มไล่กันที่ความดุร้าย โดยไล่จากท้ายมาก็คือระดับ E ระดับ E นั้นไม่มีความดุร้ายต่อมนุษย์ครับ ระดับ D เนี่ยในแง่ลบอาจจะจู่โจมเพื่อป้องกันตัว หรือว่าหลบหนีทันทีที่เผชิญหน้า เช่นพ่นก๊าซพ่นของเหลว ยิงเข็ม พุ่งชน ระดับ C1 แต่ละตัวเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นความแตกต่างทางลักษณะนิสัย หรือว่าอาจจะเป็นทางกายภาพก็ได้ C2 อาจจะเป็นระดับ A ได้ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง วงเล็บตัวเดียว ก็คือบางเงื่อนไขเนี่ย ถ้ามีเหตุการณ์หรือสถานการณ์บางอย่างเนี่ย มันอาจจะทำให้มันมีความดุร้ายเพิ่มขึ้นก็ได้ครับ เช่นกลิ่นเลือด บาดแผล หรืออาจจะเป็น ฤดูผสมพันธุ์หรือว่ามีลูกติด ก็อาจจะทำให้มันอันตรายยิ่งกว่าเดิมมากครับ จนกลายเป็นระดับ A ได้ ระดับ B คือสิ่งมีชีวิตทุกตัวอาจเป็นระดับ A ได้ ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง เช่นสภาพแวดล้อม ภูมิอากาศ อาหาร สารเคมี คือมันอันตรายครับ แต่ว่ายังไม่เป็นระดับ A แต่หากมีเงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย มันถึงจะเลื่อนเป็นระดับ A ก็คือมันไม่ได้อันตรายสุดตลอดเวลานั่นเอง ระดับ A1 ก็คือจู่โจมทันทีที่เข้าใกล้ A2 การคงอยู่ของมัน หรือการกระทำของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ ก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตมนุษย์จำนวนมาก ต่อมาก็คือจำนวนครับ ระดับ E ก็คือมีตัวเดียว ระดับ D ไม่ถึง 10 ตัว ระดับ C มีจำนวน 10 ถึงหลายสิบตัว ระดับ B มีจำนวนหลายร้อยถึงพันตัว ระดับ A รังเดียวมีผู้นำรวมฝูงกันเป็นหลักหมื่น หรืออาจมากกว่านั้น ถ้าให้ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตระดับ A ง่ายๆ ก็คือมนุษย์นั่นเองครับ มากกว่าหมื่นมีผู้นำในรังเดียว ก็เปรียบเสมือนประเทศนั่นเอง ความสามารถและความเร็วในการแพร่พันธุ์ ระดับ E คือไม่เพิ่มจำนวนหรือว่าทิ้งช่วงห่างมากจนไม่ต้องสนใจ ระดับ D ทิ้งช่วงนานก่อนถึงการแพร่พันธุ์ ให้กำเนิดลูกครั้งละจำนวนไม่มาก ระดับ C ความสามารถในการแพร่พันธุ์พอๆกับมนุษย์ ระดับ B1 แพร่พันธุ์ปีละหลายหนจำนวนมากเกิน 2 หลัก B2 ก็คือแพร่พันธุ์เท่าระดับ A ภายใต้ข้อแม้บางอย่าง ระดับ A ก็คือแพร่พันธุ์ด้วยความเร็วสูง เมื่อเริ่มโตเต็มวัย จะเพิ่มจำนวนแบบพรั่งพรู พลังทำลาย ระดับ E ก็คือ 1. สามารถจ่ายยา หรือพักฟื้นให้หายได้ภายในไม่กี่วัน 2. ก็คือส่งผลร้ายทางอ้อมต่อมนุษย์จำนวนน้อย เช่นสารปนเปื้อนต้องอพยพชั่วคราว ระดับ D 1. ไม่ก่อความเดือดร้อนให้ถึงชีวิต แต่สร้างบาดแผลหรือผลข้างเคียงเบาๆให้ 2. อาการบาดเจ็บ รักษาหายได้ภายใน 1 ถึงหลายสัปดาห์ ระดับ C 1. อาการบาดเจ็บต้องพักฟื้นเป็นเวลานาน มีโอกาสเล็กน้อยที่จะอันตรายถึงตาย 2. ส่งผลทางอ้อมต่อมนุษย์จำนวนมาก เช่นพืชผลปศุสัตว์เสียหาย ระดับ B 1. ระบุข้อแม้ในการหลบหนีได้ แต่ว่าถ้าพลาดแล้วบาดเจ็บหนัก มีโอกาสตายสูง 2. ทำให้บาดเจ็บในระดับที่รักษาไม่หายไปจนตาย ระดับ A 1. ทำให้ถึงตายได้ มีอัตราการตายที่สูงมาก หลบหลีกได้ยาก 2. ก่อปัญหาต่อชีวิต อาการบาดเจ็บ รักษาได้ยาก หรือเกิดเป็นผลข้างเคียงไปจนตาย ผลรวม ระดับ E คือ บุคคลทั่วไป จำเป็นต้องให้ความสนใจแต่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนัก ระดับ D ต้องมีคนลงมือแก้ไขในบางแง่มุมแต่ความเร่งด่วนและก็อันตรายยังไม่สูงนักระดับ C ต้องวางแผนรับมืออย่างเร่งด่วนแต่สามารถลงมือในระดับท้องถิ่นได้ระดับ B จำเป็นต้องขุดรากถอนโคนอย่างเร่งด่วนระบุวิธีการได้แต่ค่าใช้จ่ายสูงความเสี่ยงสูงต้องลงมือระดับประเทศจนถึงนานาชาติระดับ A จำเป็นต้องขุดรากถอนโคนอย่างเร่งด่วนแต่ไม่รู้วิธีการต้องอาศัยความร่วมมือจากทั่วทั้งโลกนี่ก็คือระดับและก็การประเมิน ในระดับต่างๆครับว่ามีวิธีการคิดคำนวณกันยังไงแล้วทีนี้5มหาหายนะเนี่ยจะมีการประเมินยังไงบ้าง มาดูกันที่ตารางนี้ครับ ตารางนี้ก็คือ มีสิ่งมีชีวิตอยู่หลายประเภทนะไล่ตั้งแต่ Chimera Ant ไอ Brion Zobae Hellbell papu มนุษย์คนเดียวและสุดท้ายก็คือมนุษย์ทั้งประเทศ จะเห็นได้ว่ามนุษย์เนี่ยเมื่ออยู่คนเดียวกับอยู่ทั้งประเทศครับ จะมีการประเมินที่แตกต่างกัน เรามาเริ่มดูกันที่มนุษย์ก่อนครับจะได้เป็น base เป็นฐานในการเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะ เริ่มจากมนุษย์คนเดียวที่มีความดุร้ายระดับ C ก่อนครับ ก็คือแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันครับคนรักสงบก็มีคนที่เกรี้ยวกราดก็มีและพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นระดับ A ได้ เช่นว่าหากไปฆ่าหมาจอห์นวิกแล้วก็ จอห์นวิกก็จะเดินหน้าฆ่าทุกคนนั่นเองครับนี่ก็คือการประเมินความดุร้ายของมนุษย์นะ จำนวนคือระดับ E เพราะว่าเรานับแค่คนเดียวครับ การแพร่พันธุ์คือระดับ C เท่ามนุษย์เพราะว่าเรากำลังประเมินมนุษย์อยู่นั่นเอง พลังทำลายอยู่ในระดับ B ถึง E ครับอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะโหดแค่ไหน ส่วนผลรวมก็คือระดับ C หรือว่าระดับท้องถิ่นก็สามารถรับมือได้ ทีนี้มนุษย์ที่อยู่รวมกันเป็นระดับประเทศล่ะ ก็จะมีการประเมินที่แตกต่างจากมนุษย์ที่อยู่คนเดียวครับ ความดุร้ายของมนุษย์ที่รวมกันนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับ B ซึ่งในวงเล็บก็คือเทียบเท่าระดับ A1 ตรงนี้ตามความเข้าใจของผมนะมันไม่ได้หมายความว่าเอา A ไปลบ1แล้วมันจะกลายเป็นระดับ B ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่ว่า A1 ก็คือความดุร้ายของมนุษย์ที่รวมกันเป็นประเทศนั้นเนี่ยอยู่ในระดับ B ที่สิ่งมีชีวิตนี้อาจจะเป็น A ได้ ถ้าอยู่ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง เช่นอาจจะเกิดสงครามระหว่างประเทศครับ ก็จะทำให้เข้าเงื่อนไขระดับ A ข้อ 1 ก็คือจะจู่โจมทันทีที่เข้าใกล้เรียกว่าถ้าเจอประเทศฝ่ายศัตรูเนี่ยทุกคนก็ต้องจู่โจมใส่กันอยู่แล้วครับจำนวนของมนุษย์ระดับประเทศก็คือ A หรือว่าเกินหมื่นคนนั่นเองความเร็วในการแพร่พันธุ์อยู่ระดับ C แต่ก็มีวงเล็บว่าเทียบเท่าระดับ B ครับเพราะว่า เมื่อมนุษย์รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่เนี่ย ก็จะมีโอกาสแพร่พันธุ์ได้เยอะกว่านั่นเอง พลังทำลายอยู่ตั้งแต่ระดับ A ถึง C เลยทีเดียวครับ เพราะว่าเมื่อเป็นมนุษย์ระดับประเทศเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะติดอาวุธมากกว่ามนุษย์คนเดียวอยู่แล้วครับ นั่นก็คือทหารนั่นเอง ทหารจะมีอาวุธตั้งแต่ปืนพกไปจนระเบิดนิวเคลียร์กันเลยทีเดียว เพราะงั้นพลังทำลายมันก็เลยมีตั้งแต่ A ถึง C นั่นเองครับ ผลรวมก็คือ A ลบถึง B บวก ซึ่งก็อยู่ระหว่าง A กับ B ครับ เป็นภัยคุกคามที่ อาจจะต้องรับมือกันในระดับประเทศ หรือว่าระดับนานาชาติกันเลย เรียกว่ามันอาจจะเป็นสงครามระหว่างประเทศหรืออาจจะลามไปถึงสงครามโลกนั่นเอง ทีนี้ก่อนไปที่ 5 มหาหายนะครับ ในตารางนี้เนี่ย มี Chimera Ant มาให้ดูด้วย ความดุร้ายของ Chimera Ant ก็คือระดับ B ซึ่งก็มีวงเล็บว่าเป็นระดับ B ที่เทียบเท่ากับ A1 และก็ A2 ทำไมมันไม่เป็น A ไปเลยไม่รู้นะ เพราะว่ามันเทียบเท่ากับ A ทั้งสองข้ออ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันครับผม ส่วนระดับ B ก็คือ สิ่งมีชีวิตทุกตัวอาจจะเป็น A ได้ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง ซึ่งเงื่อนไขนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่า คือการกำเนิดของราชาครับ ที่ทำให้ Chimera Ant เนี่ยต้องออกไปหาอาหารจำนวนมาก แล้วก็มีผลต่อชีวิตมนุษย์จำนวนมาก ส่วนจำนวนของมันอยู่ที่ระดับ B นั่นก็คือมีหลายร้อยไปจนถึงหลายพันตัว ความเร็วในการแพร่พันธุ์อยู่ที่ระดับ B1 ก็คือแพร่พันธุ์ได้ปีละหลายหนจำนวนมากเกิน 2 หลัก เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า Chimera Ant มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แพร่พันธุ์ได้ไวมากๆนะ น่าจะอยู่ระดับ A ด้วยซ้ำคือมันกินตัวอะไรเข้าไปเนี่ย แล้วตัวนั้นมันก็กลายเป็นไข่ครับ ในระยะเวลาไม่กี่วัน ราชินีเนี่ยสามารถสร้างกองทัพ Chimera Ant จากตัวคนเดียวได้ และถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ที่ราชากระซวกท้องราชินีซะก่อนเนี่ย มันก็จะเกิด loop ที่ทำให้ราชาออกไปทำรังเองครับ แล้วราชินีตัวเดิมก็ยังคงผลิตราชา รุ่นต่อไปเรื่อยๆ ไม่ถึงปีเนี่ย Chimera Ant น่าจะเต็มทวีปแล้วครับ แต่ว่าราชาที่เกิดมาเนี่ยดันเก่งเกินไปครับ จนไปกระซวกท้องแม่ตัวเองซะก่อน พลังทำลายอยู่ในระดับ A หรือก็คือ ถ้าคุณไปดูข้ออื่นเนี่ย ของตัวอื่นนะ จะเห็นว่า มี A ถึง B A1 B2 A2 B1 ไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนเลยครับ ที่มีพลังทำลายในระดับ A เดียวๆ แบบ Chimera Ant อีกแล้ว นั่นบ่งบอกได้เป็นอย่างดีครับว่า Chimera Ant เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากๆนะ เมลเอมเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่งขนาดที่ Hunter ที่เก่งที่สุดในโลกอย่างเนเทโร่เนี่ย ยังเอาไม่ลงครับ ถ้าให้พูดตรงๆเนเทโร่ยังทำได้แค่แผลถลอกให้กับเมลเอมเท่านั้น ซึ่งการโจมตีระดับเนเทโร่เนี่ยถ้าเป็นมนุษย์ปกติเนี่ยคงตายเป็นร้อยๆรอบแล้วครับ คันนอนสับทีเดียวก็ไม่เหลือซากแล้วอะแต่ว่าสุดท้ายก็แทบจะทำอะไรเมลเอมไม่ได้ นี่ยังไม่นับถึงตอนที่เมลเอมเนี่ยกินเหล่าองครักษ์เข้าไปแล้วก็กลายเป็นร่างสมบูรณ์อีกไงแต่ว่าสิ่งมีชีวิตที่ร้ายยิ่งกว่า Chimera Ant ก็คือมนุษย์นั่นเองครับ ผลรวมแล้วเนี่ย Chimera Ant อยู่ระดับ B ก็คือมองว่าจำเป็นต้องขุดรากถอนโคนอย่างเร่งด่วน โดยระดับประเทศหรือว่านานาชาติเนี่ยยังไม่ได้มองว่านี่คือภัยคุกคามของโลก ก็คือถ้าระเบิดกุหลาบเอาไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะเลื่อนเป็นระดับ A ก็ได้ครับ แต่ว่าการประเมินครั้งนี้เนี่ยเขามองว่า ใช้แค่สมาคม Hunter ก็น่าจะเอาอยู่ แล้วก็เดิมพันไว้กับระเบิดกุหลาบนั่นเอง 5 มหาหายนะตัวแรกก็คือไอ ไอจริงๆเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นแปลว่ารักด้วยครับ มันก็เลยได้ชื่อว่ากาฝากแห่งตัณหา ซึ่งยึดโยงจากนานิกาเนี่ยมันก็ดูเป็นสิ่งมีชีวิตที่โหยหาความรักจริงๆนะ ไอมีความดุร้ายอยู่ที่ A2 ก็คือการคงอยู่ของมันเนี่ย ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของมนุษย์จำนวนมาก เพราะอย่างที่เรารู้กันดีว่าเวลานานิกะให้พรใครเนี่ย ก็จะเรียกคำขอกลับมาเสมอ ยกเว้นอยู่คนเดียวก็คือคิรัวครับพี่ชายที่นานิกะรักที่สุด แต่ถ้าหากเป้าหมายทำตามคำร้องขอไม่ได้ ก็จะมีเหยื่อเป็นจำนวนมากที่ตายตกไปเป็นจำนวนมหาศาล ส่วนจำนวนนั้นไม่ทราบจำนวนครับ คือคณะสำรวจเนี่ยอาจจะตายหมดซะก่อน ก็เลยเผ่นป่าราบก่อนที่จะรู้จำนวนนั่นเอง การแพร่พันธุ์ก็ยังไม่รู้เช่นกันครับ ส่วนพลังทำลายนั้นก็คือ A ถึง B ก็คือสูงมากครับ หลบเลี่ยงได้ยาก ไปจนถึงหลบหลีกได้ แต่ว่าพลาดแล้วเนี่ยก็จะเจ็บหนัก ข้อนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเราทำตามเงื่อนไขคำขอของ I ได้เนี่ย ก็ยังพอมีทางรอดอยู่นั่นเองครับ มันก็เลยมีระดับ B มาให้ด้วย ส่วนผลรวมก็คือระดับ A ที่ถือว่ามีความอันตรายสูงสุด ต้องรีบหาทางกำจัด แต่ไม่รู้วิธีการ ลองคิดดูว่าถ้าปล่อยให้คนที่สุดอันตรายอย่างอิรุมิ ใช้ไอได้แบบไม่จำกัดเนี่ย มันจะอันตรายแค่ไหนครับ ต่อไปก็คือ Brion ความดุร้ายระดับ B ที่เทียบเท่าระดับ A1 ก็คือจะโจมตีทุกคนที่เข้าใกล้ ส่วนระดับ B เนี่ย ก็คือมันต้องมีเงื่อนไขบางอย่าง มันถึงจะโจมตี ในกรณีของ Brion ที่เป็นผู้พิทักษ์โบราณสถานเนี่ย ก็อาจจะมีเงื่อนไขว่าจะโจมตีทุกคนที่บุกรุกโบราณสถานนั่นเอง จำนวนก็คือ C ครับ มี 10 ตัวถึงหลายสิบตัว จริงๆคิดสภาพว่าถ้าเราเป็นคณะสำรวจแล้วไปเจอไอ้ตัวหัวกลมนี้สัก 20-30 ตัวมาวิ่งใส่เนี่ย ก็ขี้แตกแล้วนะ เพราะดูแต่ละตัวเนี่ยมันเกเรซะเหลือเกินครับ ความเร็วในการแพร่พันธุ์ก็คือระดับ B2 ก็คือสามารถแพร่พันธุ์ได้เยอะมาก ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง ที่มันอยู่ระดับนี้อาจจะเป็นเพราะว่า มันมีจำนวนเป็น10 ตัวนะ แล้วมันก็อาจจะวิ่งมาเกเรเหยื่อหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ครับ พลังทำลายของ Brion ที่ได้ชื่อว่าอาวุธพฤกษา ก็คือระดับ A1 คือทำให้ตายได้สูงมาก ยากต่อการหลบหลีก ผลรวมคือระดับ B บวกที่เกือบจะระดับ A ละ เป็นระดับที่ต้องใช้นานาชาติร่วมกันกำจัดครับ ต่อไปก็คือ Zobae โรคอมตะ ที่มีความดุร้ายในระดับ C1 แต่เทียบเท่ากับ A2 งงไหมเนี่ย C1 ก็คือแต่ละตัวนั้นมีความแตกต่างกัน หรืออาการแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันได้นะ ส่วนเทียบเท่า A2 ก็คือการคงอยู่ของมันเนี่ย ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตมนุษย์จำนวนมาก อย่างที่ได้วิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ครับว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ย มีโอกาสตายสูงมาก คนที่รอดชีวิต ถึงจะได้คำสาปอมตะมาแทน เพราะงั้นความอันตรายของโลกนี้เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ แต่ว่าอาการที่แสดงออกมาเนี่ยอาจจะมีหลากหลายก็เป็นได้นะ ก็เลยทำให้มันอยู่ในระดับ C จำนวนก็คือ E ครับ นั่นก็คือมีตัวเดียวเพราะว่าคนติดเชื้อเนี่ยตายเกือบหมด เหลือรอดมาได้แค่คนเดียวนั่นเอง ความเร็วในการแพร่พันธุ์อยู่ระดับ B2 นั่นก็คือมันจะแพร่พันธุ์ด้วยความรวดเร็ว ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่รู้นะว่า Zobae เนี่ยมันแพร่พันธุ์ด้วยวิธีไหนยังไง แต่ว่าคณะสำรวจเนี่ยตายเกือบหมด รอดมาได้แค่ 6 คน คนที่รอดมาได้ 5 คนนั้น ไม่ได้ติดเชื้อครับ มีเพียงคนเดียวที่ติดเชื้อแล้วรอดกลับมาได้ ทำให้ยังไม่รู้นะว่าทำไมคนที่ติดเชื้อ1คนเนี่ย ก็กลับมาพร้อมกับคณะสำรวจที่มี Brion อยู่ด้วยนะ แล้วทำไมคณะสำรวจที่เหลือถึงไม่ติดเชื้อไอ้คนที่ รอดกลับมาได้ด้วย อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาต่อไปครับ ต่อไปเป็น Hellbell ครับ ความดุร้ายก็คือ A1 คือจู่โจมทันทีที่เข้าใกล้เลย ก็อาจจะคล้ายๆกับงูปกตินะ หรือว่าอาจจะดุร้ายกว่าด้วย ส่วนจำนวนเนี่ยยังคงเป็นปริศนาครับ การแพร่พันธุ์ก็เป็นปริศนาเหมือนกัน พลังทำลายของ Hellbell คือ A2 ที่ทำให้บาดเจ็บรักษาได้ยาก หรือเกิดผลข้างเคียงไปจนตาย แม้เราจะไม่รู้ว่า Hellbell เนี่ยทำอะไรได้ แต่ว่าคณะสำรวจ 99% ก็ตายเพราะมันครับ ผลรวมของ Hellbell ก็คือ A ครับ ต้องกำจัดอย่างเร่งด่วน โดยอาศัยความร่วมมือจากทั้งโลก ตัวสุดท้ายก็คือ papu เดรัจฉานเลี้ยงมนุษย์ ความดุร้ายของมันเนี่ยก็คือระดับ A2 การคงอยู่ของมันอันตรายต่อชีวิตมนุษย์มาก คล้ายๆกับไอครับ จำนวนและการแพร่พันธุ์ก็คือปริศนาเหมือน Hellbell แล้วก็ไอ พลังทำลายของ papu ก็คือ B1 ครับ นั่นก็คือระบุข้อแม้ในการหลบหลีกได้ แต่ถ้าพลาดแล้วเนี่ยก็มีโอกาสตายสูง ผลรวมของมันก็คือ A เหมือนกับ I แล้วก็ Hellbell ครับ ที่ต้องรีบกำจัดแล้วก็ใช้ความร่วมมือจากคนทั่วโลก แม้ว่าหายนะที่เปิดเผยมาเนี่ย เราไม่รู้นะว่า มันถูกนำกลับมาทั้ง 5 ตัวเลยหรือเปล่า แต่อย่างไอกับ Zobae เนี่ยมีกลับมาแน่นอนครับ แล้วถ้าตัวอื่นมันกลับมาด้วยเนี่ย สมาคม Hunter เขาจะมีการแก้ไขปัญหายังไง แต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนที่มีการนำ Zobae กลับมาครับ ประธานเนเทโร่ก็ปรี๊ดแตกครับ คือยื่นคำขาดไปเลยว่า ให้เลิกสำรวจกันสักทีโว้ย หยุดหาเรื่องมาให้พวกตูได้แล้ว เพราะว่าคนที่แก้ปัญหาเนี่ยก็น่าจะเป็นพวก Hunter เนี่ยแหละ จนต้องมีการหยุดสำรวจไปถึง 50 ปีนั่นเองครับ แต่ว่าไอที่อยู่ในร่างของอารุกาเนี่ย อารุกะนั้นมีอายุแค่ 13 ปีเท่านั้น ถ้าการสำรวจหยุดไป 50 ปีทำไมไอถึงมาสิงในร่างอารุกะที่อายุ 13 ได้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยไอตัวนี้มันอยู่โดยไม่มี host หรือเปล่า แล้วตระกูลโซดิกเป็นคนเก็บไว้เองใช่ไหม เรื่องนี้ก็ต้องรอการเฉลยต่อไปแหละครับ แล้วเราจะได้เห็นทวีปมืดไหมเนี่ย เรื่องนี้ก็ยิ่งน่าลุ้นกว่าอีกนะ และแค่เรื่องศึกชิงบัลลังก์บนเรือวาฬดำเนี่ย มันก็เข้มข้นซับซ้อนจนปวดหัวแล้วครับ แล้วอาจารย์ธงอาชิจะเขียนจบภาคตอนไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าลุ้นไม่แพ้กันทีเดียวครับ เอาล่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยกันครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ